สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภเข้าสู่ช่อง Ham Only Tarot นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเช็คดวงนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ปี หกหก ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวดวงของคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวเราต้องแจ้งให้กับชาวพฤษภทราบก่อนนะคะ ว่าดวงตรงนี้มันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มันเป็นดวงเพียงภาพรวมโดยกว้างๆนะคะ อาจจะมีตรงไม่ตรงนะคะ ขึ้นอยู่กับเวรกรรมนะคะ ที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราขอมาเช็คนะคะ energy นะคะ พลังงานของเดือนกุมภาพันธ์ ของชาวพฤษภนะ ว่า พลังงานนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ขอไพ่ห้าใบค่ะ พลังงานของชาวพฤษภดีมากเลยนะ ในเดือนนี้ ในเดือนกุมภานี้นะคะ มี The Sun ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่ The Hermit ขึ้นมาด้วยนะ ชาวพฤษภคะต้องบอกอย่างนี้เลยว่า ดวงของคุณนั้นน่ะ พลังงานไพ่ดีมาก ในตอนนี้คือเหมือนว่าสิ่งต่างๆอ่ะ มันก็เหมือนกำลังอยู่ในสภาวะที่มันมีความปลงมีความสงบนะ มาทำให้คุณได้เห็นแสงสว่างนะ คุณได้ไพ่แสงสว่างทั้งสองใบ The Hermit ก็เป็นแสงสว่างนะคะ The Sun ก็เป็นแสงสว่าง นั่นก็คือว่ามันอาจจะมีอะไรที่เปิดทางให้กับคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ให้คุณพบกับสิ่งที่ดีพบกับแสงสว่างนะคะ ในตอนนี้คุณน่ะ ต้องบอกเลยว่าคนราศีพฤษภคุณขยันหาเงินมาก คุณกำลังนั่งตอกเหรียญนะคะ ใบนี้ คุณกำลังรู้สึกว่าอยากจะหาหลักทรัพย์ อยากจะทำอะไร อยากจะที่แบบว่า คือบางคนอยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวมันมีเกณฑ์ที่คุณน่ะจะขยันแล้วเงินมันจะเข้าคุณมา มันมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในตรงนี้ด้วย แต่สองใบนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเนาะ ไพ่อยากจะเตือนว่าอยากให้คุณน่ะ ลดการคาดหวังลงนิดนึง เพราะบางทีอะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างคาดหวังกับอะไรแบบบางทีอะพอมันไม่เป็นตามหวังอะคุณค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบผิดหวังได้ง่ายมากๆเลย หรือน้อยมาก หรือน้อยง่ายมากนะคะ แล้วก็ The Moon เนี่ยมันเป็นไพ่ของคุณต้อง คุณอาจจะรับรู้อะไรเกี่ยวกับ การที่คุณถูกโดนวิพากษ์วิจารณ์ลับหลังก็ได้นะบางคนอาจจะเหมือนช่วงนี้เหมือนดาราเนาะเหมือนแบบมีคนพูดถึงคุณอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องไปสนใจเขาคนนี้หรือว่าเขาคนนั้นนะเขาได้พูดแค่ลับหลังเขาไม่สามารถมาพูดต่อหน้าคุณได้เนาะเพราะว่าเราทำอะไรเขาไม่ได้เขาพูดได้แค่ลับหลังนะคะและทีนี้นะคะต้องบอกงี้อีกเรื่องนึงคือ คุณต้องระวังมีปัญหาคนมีอำนาจนะคะใบนี้นะคะคุณดูจากไพ่นะ เนี่ยค่ะคุณมีปัญหาคนมีอำนาจนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเองนี่แหละค่ะที่ต้องเป็นคนวางดาบลงเพราะฉะนั้นตอนนี้รบไปยังไงก็แพ้นะถ้าคุณคิดที่จะรบกับคนมีอำนาจหรือว่าคิดที่จะพูดอะไรกับคนมีอำนาจที่มันจะเกิดแรงปะทะคุณต้องลดตรงนี้ลงนะคะคุณต้องปลีกวิเวกนิดนึงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณอาจจะยังไม่เหมาะกับการที่เข้าสังคมสูงสิงกับใครคุณควรที่จะกลับมาโฟกัสชีวิตตัวเองนะคะชาวพฤษภถือว่า energy ค่อนข้างดีเลยการที่คุณได้กลับมาอยู่คนเดียวนะคะไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครหรือว่าไปแบบคุยกับใครมากมายกลับมาแบบว่าปลีกวิเวกอะไรอย่างเงี้ยมาทำให้คุณหาเงินได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นมันเป็นช่วงของการที่คุณจะศึกษาทำอะไรเพิ่มเติมศึกษาสิ่งใหม่ๆแล้ว The Sun เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะ ได้เจอสิ่งใหม่ๆที่มันแบบว่าเฮ้ยมันเป็นแสงสว่างของฉันอะโอ้นะคะอันนี้คือ energy คือพลังงานไพ่ที่ไพ่อยากจะบอกในเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวต่อไปนะคะเราขอเข้าไปเจาะในเรื่องของงานกับชาวพฤษภบ้างเนาะว่างานของชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ขอองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดดวงให้กับชาวพฤษภ การงานนะคะต้องบอกงี้ตัวคุณเองเนี่ยมีความที่ค่อนข้างเป็นคนแบบใจร้อนเนี่ยเห็นไหมคุณถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการในการทำงานจริงๆด้วยแล้วทีเนี้ยคือมันมีคนอาจจะไม่ค่อยชอบคุณหรือเปล่านะคะมีเดอะมูนขึ้นมาคุณไม่ต้องไปสนใจหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังอะไรกับในที่ทำงานหรือเปล่าเนี่ยแล้วตอนเนี้ยบอกเลยงานของคุณมันกำลังไปได้ดีการที่มีหนึ่งไม้เท้ามาเนี่ยมันมีการเริ่มต้นใหม่นะมันมีการที่เหมือนการงานของคุณมันจะมีการที่มันขยับมากขึ้นขยับขยายมากขึ้นด้วยเนี่ยแล้วคุณก็แบบทุกอย่างอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องแคร์ใครเลยด้วยซ้ำอ่ะคุณแบบคุณแบบมีเงินอ่ะเออดูเหมือนแบบว่าคุณเป็นคนที่ดูแบบดูมีทุกอย่างเนาะเก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นไพ่ที่เหมือนแบบคุณไม่จำเป็นต้องแคร์ใครนะเพราะว่าคุณก็ไม่ได้มีอะไรที่ด้อยกว่าคนอื่นเลยเนี่ยเห็นไหม คุณน่ะเป็นเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไรให้คุณต้องศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องงานนะคุณเป็นคนที่เหมือนแบบว่าในเรื่องงานมีโอกาสที่จะเติบโตในการทำงานสูงมากในตอนนี้ขอให้คุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากๆตรงเนี้ยมันจะไปต่อยอดในเรื่องของการทำงานเพื่อให้มันเกิดสิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะข้อเสียของคุณในเดือนกุมภาพันธ์คือคุณนะชอบเอาคำพูดของคนเก็บมาคิดมากนะคะชาว พฤษภพฤษภคุณต้องใจเย็นๆบางทีตัวคุณเองอาจจะเป็นคนพูดตรงและแรงเกินไปหรือเปล่าจนทำให้คนเขาไม่ชอบคุณได้นะคะชาวพฤษภคุณต้องลดตรงนี้ลงนิดนึงนะบางทีคุณก็ถือว่าเป็นคนแบบจริงจังการทำงานซีเรียสการทำงานเห็นไหมงานของคุณก็ขึ้นมาเหมือนแบบตอนนี้คุณจับไม้จับงานคือคุณก็เป็นคนที่แบบเออฉันต้องการพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็แบบพร้อมที่จะลบพร้อมที่จะฝ่าฟันต่อสู้มากๆเลยนะคะแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณอย่าเอาอุปสรรคตรงเนี้ยมาแบบว่าทำให้คุณน่ะ แบบ แย่ลงอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับพลังบวกนะคะชาวพฤษภอยู่กับพลังบวกเยอะๆแล้วพลังบวกตรงเนี้ยมันจะนำพาสู่ความสำเร็จมาให้คุณนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการงานนะคะเดี๋ยวเรานะคะขอเข้าไปดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินอาจจะเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนรออยู่หรือเปล่าเนาะคุณอาจจะได้เงินจากอะไรหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาถามไพ่กันเลยเนาะ การเงินการเงินของชาวพฤษภนะคะใบแรกว้าวไอ้เงินที่คุณหวังเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้รับนะมีใบแรกขึ้นมาเนี่ยแต่ติดนิดเดียวเลยแต่ติดนิดเดียวเลยคือ เนี่ย คุณต้องระวังนะระวังให้ดีกับเรื่องของ เนี่ยคือไพ่อะขึ้นบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีการเงินที่ดีมีการที่แบบว่ามันประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินถือว่าเป็นเดือนที่ดีเรื่องการเงินแต่ว่าคุณต้องระวังการถูกแบบว่า ถูกโกงอ่ะเออถูกที่แบบว่าคนเขาแบบว่า พาหลอกหลอกแบบเขาเรียกไงเอาผลประโยชน์พาคุณไปแบบว่าเกี่ยวเรื่องกับผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าไปเชื่อใครแบบว่าโดนชักจูงไปนะเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่ามันจะมีคนมาขอออกแนวมาขอความช่วยเหลือคุณมาแบบว่าเออแล้วคุณก็เหมือนจะเป็นคนขี้สงสารด้วยแบบว่าช่วงเนี้ยอะไรอะไรคุณก็พร้อมจ่ายพร้อมจ่ายด้วยความที่เงินคุณหาเงินเก่งตอนเนี้ยมันก็เลยเกิดการที่คุณก็ใช้เก่งเหมือนกันเนาะเงินเงินของคุณกำลังมั่นคงแล้วขอให้คุณอะคือแบบว่ารู้จักแบบเขาเรียกเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยคือด้วยความที่พอมีเงินอะมันก็เหมือนมีมามีอะไรเข้ามาเนาะ The Hangman เป็นไพ่ของความเสี่ยงในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการทำอะไรต่างๆคุณควรงดทั้งหมดนะคะคุณไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรที่ทำให้เงินของคุณอะมันจะไปแบบ หายไปหรือเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่เสาขึ้นมาแล้วนะ เงินของคุณเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะชาวพฤษภนะคะ ขอให้คุณแบบว่า ทำเหมือนทำจิตใจให้มันแบบว่าเฮ้ยเขาเรียกแรงดึงดูดใช่ปะแบบเรียกเรียกเงินอะเออเราก็เรียกเงินเรียกเงินทำงานทำงานหาเงินเรียกเงินสร้างความมั่นคงไปเนาะชาวพฤษภอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะขอเข้าไปดูในเรื่องของความรักสักเล็กน้อยนะของชาวพฤษภนะคะ ขอห้าใบในเดือนกุมภาเช็คความรักกันหน่อย ความรัก The Temperance ระวังการขัดแย้งนะคะ ชาวพฤษภเนี่ยมีการขัดแย้งมันมีการที่เหมือนแบบว่าบางทีคุณอาจจะต้องเป็นแบบ ต่างฝ่ายต่างปรับนะ แล้วตอนนี้คุณไม่สามารถออกจากกันได้นะเนี่ยเนี่ยต่อให้วันนี้คุณรู้สึกคุณอยากจะอิสระแต่มันยังมีอะไรที่ยังผูกรัดกันไว้อยู่นะ ด้วยความที่แบบว่ามันมีความผูกมัดด้วยมีความที่แบบว่ายัง มีความรู้สึกอะไรต่อกันอยู่ด้วยนะ แล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันก็เหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะก็รู้สึกเหมือนแบบว่า เริ่มแบบมองถึงความโสดแล้วอะนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอีกคนนึงอะเขาก็ยังผูกมัดแต่อีกคนนึงก็เหมือนแบบว่าเป็น The Fool ที่แบบว่ายังทำเหมือนที่ทำทำเหมือนทำตัวโสดอะความรักต้องบอกเลยว่าคุณต้องระวังเลย ระวังดีๆสำหรับคนโสด ระวังเจอคนเจ้าชู้นะ จะเข้ามาหาคุณและเป็นแนวเจ้าชู้ที่แบบว่าแบบอื้อหือ ตัวพ่อเลยแหละเนาะ คุณต้องระวังเลย และ Temperance สำหรับคนมีคู่ก็ต้องบอกว่าคุณต้องพยายามปรับเข้าหากันหน่อยนะคะ เพราะไม่งั้นนะ ตอนนี้บอกเลยว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณทั้งคู่อาจจะแบบว่าคือมีการขัดแย้งกันได้บ่อยๆ เหมือนเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทะเลาะกันได้นะคะ ในตรงนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักก็จะประมาณนี้ถือว่า มันไม่ได้เป็นเดือนที่เฉานะ คนมีคู่ก็คือแบบว่าก็ยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่ต้องเลิกลาอะไรนะ แต่คือคนที่โสดก็มีเกณฑ์จะเจอคนแบบเนี้ยเข้ามา ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็คือคุณสามารถเจอคนลักษณะแบบนี้ได้หมดเลยนะ หรือว่าเขาอาจจะมาหาคุณเพียงเพราะเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิเลสเรื่องเงินเรื่องเซ็กเรื่องอะไร เขาอาจจะมาหาคุณแค่นี้ก็ได้นะคะ คนโสดอันนี้ฝากไว้ด้วยเนาะโอเคค่ะ ในเรื่องของความรักก็จบไปแล้ว สุดท้ายนี้ไพ่อยากจะเตือนและบอกอะไรคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ สุดท้ายไพ่อยากจะเตือนคุณว่า ให้คุณนะ move on กับเรื่องเก่าๆเดิมๆไปได้แล้วนะ และบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานด้วย ก็ลองดูลองหาที่ที่แบบว่าดีกว่าเดิม ก็มีเกณฑ์ที่อ่ามันก็จะอาจจะได้โยกย้ายได้ปรับเปลี่ยน ส่วนบางคนในช่วงนี้ต้องระวังการใช้เงินหน่อยนะคะ การใช้เงินที่ระวังการแบบใช้เงินมือเติบอะนะคะ ใช้เงินแบบใช้เงินเก่งด้วยความที่หาเก่งมันก็เลยได้ใช้จ่ายออกไปเก่งด้วยนะชาวพฤษภและอีกเรื่องนึงเลยบางคนที่ยังรู้สึกว่ายังเศร้ากับเรื่องเก่าๆเดิมๆนะ คุณควรจะ move on ได้แล้วนะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นมาเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกเลยว่าท่านอยากฝากแพรมาบอกว่าขอให้คุณอะเลิกคิดมากเรื่องเก่าๆเดิมๆเพราะฉะนั้นนะคุณอะมามองในสิ่งที่คุณยังมีอยู่เห็นไหมคะถ้วยยังมีทั้งสองใบให้คุณกลับมาหันมามองถ้วยใบที่มันยังมีอยู่นะคะ คุณก็เพียงแค่คุณต้องปรับตัวสักหน่อยเนาะแล้วมันก็จะผ่านไปได้นะคะ แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้นะชาวพฤษภแล้วก็บางคนนะบอกเลยสำหรับผู้ชายคุณยังมีความแบบว่าเจ้าชู้แพรวๆนะในเดือนกุมภาพันธ์นะคุณผู้ชายคุณจะมีเสน่ห์มากนะคะ แล้วก็คุณต้องระวังคำพูดด้วยคุณเป็นคนพูดตรงแรงนะบางทีบางคนออกแนวขวางเลย ขวางโลกนิดนึงนะคะ คุณต้องระวังความคิดแบบว่าขวางขวางของคุณนะมาทำให้เกิดความขัดแย้งกับบุคคลได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็มันก็จะประมาณนี้นะคะ ในดวงของเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักมาในใต้คลิปนะคะ ทิ้งรายละเอียดไว้ให้หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ